กระสุนพอแห้งกว่านี้นี่แม่
เอาหาข้าเจ้าฮ้อนเนาะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
บ่ฮ้อนผู้ใดตากแอร์
เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งหมอลำว่ายน้ำไป
ผู้ลางคนก็อยากเห็นอ่าตอนแม่ติ๋ม
บุญ
พร้อม
เฮ็ดผม
บารมีพระหลวงปู่บุญบารมีพระธาตุพนมจำลอง
เอาเอาสิเฮ็ดผมให้เบิ่งเด้อบัดนี้ เบิ่งดีๆเด้
โอ้ยนมัส
พอซุมื้อนี่เฮือแตกเฮือแตนบ่ได้ฮ้อน
อว่าผู้ใดเฮ็ดให้แม่ติ๋ม ผู้ลางคนก็สิบ่เชื่อว่าแม่ติ๋มเฮ็ดเอง
นมัสการปีกายนี่เฮามากกะฮ้อน
ฮ้อน
ดูกันเลยค่ะ
ฮ้อนหลายสิตาย
เออ
เออหมอยขลนบนเอาโลด
อย่าบอก
ปีนี้มาเขาก็เลยว่าแก้เผ็ดมันซะ
แบบไหน
หวีมาก่อนที่แรก
โอ้ยลงเล่นน้ำแล้วว่ายน้ำท่ากบผู้เดียวค่อยว่าย
แบบไหนทากบโทษนะครับ
การทำผมค่ะ
ผีหนองผีบึงผีห่วยใส่ดนใจให้ใส่สุดนี้
เทคนิคแต่ละคนมันก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้อง
เอามันผีน้องผีบึงผีห้วยดอก
อหย่าง
พ่อโจตัดให้
โอ้ยเอาว่าพอโจเถอะเว้ย
พ่อโจว่าอุ๋งอิงใส่ไอ้สุดนั่นงามๆแล้วอุกอังก็ต้องใส่คล้ายๆกัน
ละ
โอ้ย
ใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนนั่น
เอาใส่เห็นยัง
เอาเดี๋ยวเบิ่งจักว่าแหล่จักว่าไล่เนาะ
โอ้ยมันบ่เป็นสบู่ท่าดากเนาะ
เนี่ย
เขาสบู่ถูหนา
หวีมาข้างหน้าแล้วก็
เอาผิวเนียนหน้าขาวใสครับผู้ใดมดโต
มัดกับ
นะข่อยมันเป็นแหล่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
เพื่อจะยืดให้ผมตรงนะคะ
เอามันคือบ่เต็มประเด็นละท่านน่ะก็บ่ทันได้เต็มเลยล่ะ
นี่มัดอย่างนี้เลย
เออยับเข้ามาที่ยับเข้ามาพี่น้องกองกันอยู่หน้าประตูพุ่น
เศร้าขายบัตรอยู่ทั้งหาเศร้าขายบัตร
ว่าที่เศร้าขายจังได
ปล่อยเพิ่นเข้ามาเลย
ห่วยเจ้าคือเว่าสปอร์ตแต่เดี๋ยวนี้ไหม
เอาบัตรออกผมยังเจ็บเอา
เว่าไงเป็นเป็นเจ้าของการเจ้าของงานแต่มันผู้จัดงานแต่เนี่ย
เอา เศร้าคนเขามันมาของฟรีเด้
ฮะ
คันมาของฟรีเข้ามาเลย
เข้ามาเลย
พูดบัตรสิออกผมเก็บเอาบัตรละสี่ร้อยก็ได้ตัวขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบพระคุณค่ะ
มาที่เราไปเยี่ยวมาแม่แม่เว้ย
โอ้
สิเพิ่นอยากอายคือสิข่อยอยากอายแล้วบัดที่เหนียว
เจ้าก็จะแม่นที่ได้ขนาลาคักนอ
เพิ่นแล้วยางเข้าไปแล้วเพิ่น
อู้ท่านสอสอกะมา
โอ้ยสวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนี่แม่ปีกายนี่มาพอเอ้ยมากินตำมะฮุงอยู่งานนี่ล่ะ
ที่ใส่
อยู่นี่ล่ะ
แสบปะ
กินตำปลา
แจกเลยค่
เออ
โอ้ยทายบอกอยู่สามเดือน
ะ
เอาป้าพี่แต่แต่มันลวงไปจอคือเสียบ่ออก
อุ้ยเพิ่นใส่ไม้พะยุงให้ข่อยคือใดบูตำปลาแม่มาหลายปานนี้ผู้ใดอยู่เฮียนหลังจังได๋
ดึงให้ตรงค่ะ
เออเที่ยวไปเบิ่งในเด้อที่ไหนอ่ะ
อุ้ยขันมาหลายปานนี้มืออื่นระเบียบนี่บ่ปลอดภัย
ค่ะเลยค่ะ
เป็นหยัง
ปีกายเนี่ยมาล่ำขึ้นสุดท้ายมันบ่
เออ
ขี่เลี้ยงแถวหน้ากระดาน
นี่นี่เฮามาก่อน
ปีนี้เขามาก่อน
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
สมน้ำลาระเบียบไปเลยจะเหยียบเขียวอย่าลืมนะแดนเซอร์
เออ
ใครไปอุจจาระแล้วเขียนป้ายติดไว้ด้วย
ว่า
เขาจะได้ปล่อยถือ
เจ้าอย่าบอกไปสติแสดงเลยว่าเฮ็ดดอก
บ่แม่นเด้ผู้ลังคนมาเขียนป้ายติดไว้
วางไหน
เขาก็สิป้อยในภาพรวม
วางไหน
อุ้ยขี่สาวน้อยปฏิว่า
โอ้เพราะนั่นเสียภาพพจน์
ต้องเขียนซื้อไปน้ำกันคอยสิไปขี่คอยสิเวอร์สเตอร์รูดปักไปพร้อมเพราะว่าคอยเป็นคนรักองค์กร
ยอมรับพี่เจ้าแต่ผู้เดียวปีหน้าห้ามีการมีงานพี่เด้อฝากไว้แน่นะครับกับศิลปินสาวน้อยเพื่อนแพง
โอ้ ปีนี้มา สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาขึ้นละ
โอ้ยอย่าสบจะพัฒนาบ่พัฒนาอะไรแต่ตลอดบ้านกับรถแอร์ได้ลูกน้องขี่ไหม
โอ้ จะมาคุยแล้วถอด
บ่ขี่รถพัดลมสาวหน่อยพี่บันแพงนุ่มโจแล้วว่าไม่ต้องทำเลย
ย่านลูกน้อง
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ซ้อนุชว่าย่านลูกน้องฮอน
แมน
ออกรถแอร์สี่คัน
สี่คันเลย
แต่ว่ารถแอร์คันก็ชินห่างดีดีว่าแต่สตาร์ทรถขึ้น
รถ รถไม่ได้ครับ
น้ำแอร์ไหลสตาร์จอกจอกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เล่นอยู่เกษตรสมไอ้เกษตรสมบูรณ์
รถ เออ
เออนั่นเราอุ้ยรออะไรเลียนออกแมว
เอาพี่บ้าสิมันจะไปเรียนไปไหนกันเดี๋ยวนี้
โชเฟอร์จะบอกว่า
เจ้าอย่าบอกเป็นทีแสดงฮะ
เพราะ ไม่กับไม่ไม่ไม่กับไม่ได้สี
เอาไม่แต่สิ่งไหน
ไม่ได้สีรถเนาะอ่ะป้าพ่อยุติเลย
เอากับแม่นแหละ
ใส่เสียไหมเสียคำหนาควรกับที่ลาดของกำมา
ก็หูจักอยู่ดอกจะสมาบุรีกันไปเลย
ว่าสิมาจ้างหมอลำ
จ้างหมอลำเอาเดือนไหน
เออ อันกระเจียวหมอลำเพิ่นนี่แหละแต่ว่าอันได้ยินข่าวว่าสาวน้อยเพิ่นติดงานแล้ว
ติดงานแล้วครับ
เออ
ฝากไว้พี่น้องเด้อทั้งทางม่วงพี่น้องทั้งวัดป่าสักดารามฝากไว้มีการมีงานปีหน้ากันห้าสาวน้อยแพงมันบทโพงอีหลีพอเพิ่นจัดประจำทุกปีได้แรมหนึ่งค่ำเดือนสาม
แต่ละเทคนิคแต่ละคนก็สิบ่คือกัน อันนี้สำหรับในคลิปนี้
จ้า
เพิ่นจะเริ่มจัดงานใหญ่มาสุปีปีหน้าขันสาวน้อยแพงติดกับฝากไว้ในอีกวงหนึ่ง
แมน วงไหนพอ
เฮ็ดไม่เด้
ในขนาดไหน
บ่โจเฮ็ดสาวน้อยลำเพลินโจครับอีกวงหนึ่งเวทีเครื่องเสียงเหมือนกันหมด
เอาสาวน้อยเพชรบันเพงนี่มาลำพึงเงินล้าน
และก็รับสมัครศิลปินมิตรนี่แต่ผู้บ่าวผู้สาวซ้ำน้อย
สุดยอดเลย
อายุสิบห้าสิบหกปีเลย
อย่าคุยอย่าคุย
อย่าพูดในออดิชั่นหลังเวทีเต็มอยู่ครับเดี๋ยวนี้
เอาไม่เบิ่งเลยครับ
อยากเห็นมันว่าอยู่นี่มีแต่จะลอยเอ็ดเลยเห็นว่าในบ้านฮักน้องฮักแพงนี่นั่งอีกวงสองได้นี่
อยากเห็น เอารอรอ นักอีกวงสอง
แมนมีแตรุ่นนี่เลยครับ
เอารุ่นนี้ละขมัก
สิบหกปีบักละมาลูกมามามาอย่าให้เสียหน้าไทยลอยเอ็ดมามาลูกมา
คันล้ำดีข่อยจ้า เอาเปลี่ยน
มากเลยค่ะมาเลยมาเลยปากตั้งแต่กีบหยุดพี่น้อง
เอาขึ้นมาสิบหกปีหนึ่ง วีพระเอกจะเลยจะมาเถ่าแต่กวนพี่บ้า
เราสมมุติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้สุดยอดสุดยอด
พ่อแม่เอ๋ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสู่
ยางก็อยู่ใส่ยางหัดแยงแล้วมันค่อยบ่ขาด
ร้องเลย
แต่ว่าอาจจะเจ็บหน่อยจักหน่อย
วันทองเอ๋ย กูสิบุยเพมั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สอศูนย์แท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง โอ้โอ้ยนอ
หมอลำหาวนอน
จะได้ยังหวางสั่น
นอ
ทำนองลำเพื่อนมันก็เป็นสั่นแหละ
แต่ละวันไม่เราอยากนอน
สมมุตินามเป็นบัตรท่องดู
โอ้ขออนุญาตค่ะนิท่า
อะไรค่ะ
ข้าน้อยเองมีนามนว่าขุนแผน
เฮ้ย คนจะไหนมาซื้อค่อยแข็งสั่น
ค่ะ อันนี้คือคือยังบ่
คือหลายเพราะอะไร
บ่ทันได้
ขุนแผน
ถ้าถ้าได้ฉีดสเปรย์พี่น้อง
โทษขอโทษหูบดี
พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนี้ ข่าวเขาลือเหนือไต่ไทยเมืองเขานั่นสา
ดึงค่ะ
เฮ้ยสาบานไหนล่ะ
อีวันทองเมียผู้ขามันหนีไปมีสู่ใหม่
ดึงค่ะ
เฮ้ยบดีตอนนี้
แสนเจ็บใจขักแท้มึงนั่นกระสังเป็น
จับให้ตรงค่ะ
ว่าไปโรงเรียนเล่นสู้อีวันทอง อีห้าแดกใส่มันนี่
แม่
จะด่าอะไร
โอ้โห
สมควรตาย หญิงโมร่างกายจีเล่นสู้กับอีวันทอง
ในที่สุดมึงก็บอกอีอ๋อก็บอกคุณสาอยู่นี่
ก็ต้อง
โอ้พื้นโมขวัญนินทาบอกคุณ
นี่ค่ะ
วันทองโอ้ย
อันนี้ยังไม่ ไม่ฉีดสเปรย์ค่ะ
เจ็บอกปัดไฟใหม่หักกูเจ็บใจปัดฟางหมา ย้อน
อุ้ยไม่อยู่ไปมันมัน
นี่
ทุบคุยห่างแต่ละเว้ย
มันรุนแรง
พระเจ้า รักกู หลงกู รักกูหลงกูรักกูหลงกู
กิ้วกิ้วกิ้ว
ไม่หยัง
กูจะบอกอันนึงให้ฟัง
ไม่หยัง
ไปได้ของดีไปได้ตัวดี
ตัวใด
ถ้าแป้งปุ๊บเป็นบ่ อี ว้าย สองตัวมองกล้อง
มัดค่ะ
โอ้ยพันคูณพัน
พันคุณพันอันซ่อนนุ่งถือกับมือนี่
เห็นใจจ๋าเลย สองแป้ง
โอ้ย
ไม่ฉีดสเปรย์ค่ะ
ดึงส่งขึ้นมาเป็นบ่แป้งออกสองข้าง
ฉีดสบาย สบาย
บักหมอลำเพิ่นใหญ่เอ้ย อันมึงเห็นนั่นมันแปดออกสองข้างมันบ่เป็นสองแปด
เอาสิมาเถียงไงยังเห็นกับตาแม่
นี่ค่ะ
มันแปดออกกันสองข้างมันบ่เป็นสองแปด
ไม่อยากสั่น
ใครหักแปด บักบ่พ่อกลัว เอาไม่ยัง ผู้ใดเอากล่องชิงว่ามันถิ่มไม่นี่บาทเลย
เอ้ยสังเกตดี
อุ้ยเวทีเอาส่งเกียรติเพิ่นแหน่
เป็นหมอลำนี่ก็ต้องเฮ็ดผมเป็นพี่น้อง เพราะว่าอาศัยประสบการณ์จ้า
สั่งเห็นแท้
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ค่ะ
แม่มึงหัวม่อนกูต้น
โอ้
แล้วก็ฉีดข้างหลังค่ะ
เฮ้ยนี่แหละอีวันทองผัวนี่มาลงสักนี่จิตใจมึงมาสั่งสัวมึงมาหาความสุขมึงมาสั่ง
เก้าอี้ตีหัวได้เนี่ย
คือนักเลงเนี่ย
บักปีดนี่แม่สิมาวัดตัววัดจันทร์อังคารพุธอย่างอยู่นี่
เอาบทอยู่นี่จะมาเป็นวันทองสิ
อุ้ยสิมาจ้างหมอลำแม่เว้ย
โอ้
แม่เจ้าภาพ
โอ้
ฮะ
สองคนดิสองคนดิเออสองคน
สำหรับ
ไม่สามดิสามดิ
โอเคถามมาสระผมบ่แม่ติ๋มบ่ได้สระผมประมาณ
อานักดนตรีเขาลงมานักดนตรี
สามมื้อสระเทื่อหนึ่ง
ครับผมให้แต่ละหน่อยแถว
เออ
สามมื้อสองมื้อสระเทื่อ
ได้หน่อยก็ได้ดูหรอกคือตักน้ำเลย
คือไม่สระทุกวันค่ะ
อย่างวีรพงษ์โอ้เราเคยอยู่คณะวีรพงษ์
โอ้ยโอ้ย
เอา เราคือเราฮะเราคือบ่อยู่ป่ะนี่
เราอยู่บ่ได้
แต่หยัง
อันเราเทา
ใดค่ะ เอาใดตามเลยค่ะ
โอ้ยแสดงว่าเจ้ามาเป็นอีวันทอง
มึงจะไม่แม่นท้องไหน
<laughs> กูรู้แล้วมึงต้องเป็นอีวันทองแม่นบ่ ใช่ แสดงว่ามึงต้องเป็นอีพร
ห่วยพอดไหนบัดนี้
<laughs> อีหลายผัวมึงให้หยังกับเขาเนี่ย
พอหนูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะหนูไม่ได้เอาคีย์การ์ดให้เขา
แล้วเธอมีโรคกี่ใบล่ะ
เจ็ดใบ
อ๋อมึงไปใส่นั่งลงมึงหากูไหมว่ากูไม่ใช่ใครกูมีของจริงกูมีของแท้กูของจริงแท้กูมีของแท้กูมีของแท้
ว่าที่นี่ไหนจะไม่เป็นบ้าดีแต่มาลอง
จะได้บ่เปลืองบ่เปลืองกิ๊บ ถ้าสมมุติว่าเรา
เป็นไบโพล่าตี
อ่า จะติดแห่ยาวเนาะ
ปอบยังไงต้นน้ำกระท่อมถือกฎหมายมานี่มึงเป็นไปทั่วเนาะ
สมมุติเนาะ สมมุติแห่ยาวนะคะ
เอาโรคที่นี่เป็นบ้าแล้วนั่งกระท่อมอยู่ด้วยนี่
ถ้าแต่ของผิดกฎหมายนี่ตะกี้น้ำกระท่อมกินแล้ว
อย่าไปหา
แห่ยาว
ประสาทหลอน
โอ้เศร้าเลยบัดเศร้ากินเด้อ
เศร้าต้องเศร้ากินกินน้ำมันนี่สิบอก
แห่ยาว
น้ำ
บ่ให้
แห่ยาว
หยัง
กินกระท่อมสิให้กินหยัง
น้ำเถียงหน้า
เออน้ำกระท่อมเออเอ๊ะแต่ว่าน้ำเถียงหน้าเป็นต้นจังไดวะ
ก็หวีเลยค่ะ
อันอุ้ยมันมีกระท่อมมันก็ต้องมีเถียงหน้าละ
โอ้
เอามาสออะไร
เอาบ่อยู่นี่เจ้าบ่แม่นอีวันทอง
บ่แมนอีพรกับบ่แมนเด้อ
บ่แม่น อีพรกับบ่แม่นโอ้แล้วผมเป็นขุนแผนเนี่ยผมสิเล่นใส่ไผบัดผมสิออกมาขายอีวันทองเนี่ย
เออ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 ไปยังนี่
สิมาพิระยานถือของแท้ไงเว้ย
อันนี้ก็บ่ฟังหน้าฟังหลังเลยอันเพิ่งเขาเจ้าสิมาจ้างงานแม่เอา
ขุนแผนต้องขาวันทองนี่ครับ
เออกับคุณแผนกับคุณแผนเนาะจากของมาเป็นผู้แรกผู้ต่อไปออกมาจะขาซะตัวเนาะ
ความมักตรงนี้เลยค่ะมีแฮยาวใส่
เอาบอก
เออ
ออกมาฉากหน้าแม่นบ่
ปลายาง
แม่น
โอ้โหครับผมผม
ปลายางมัดคือเก่าล่ะ
ออกมาแล้วมือที่มือสิมาขาฮอดเจ้าภาพ
ยาง
โอ้ยเดี๋ยวบังขาใส่มาใส่หมดถุงเท้าเว้ย
แต่อยากให้มันอยู่ดีกับสองเส้นไปเลยจ้ะ
ใส่บ่ได้
อืม
น้ำบ่ได้อาบพร้อม
คือว่าอาบ
ไข่ไข่เอามึงก็สิไข่สู้มือแท้ ระวังมึงเป็นไข่มาเลเซียเด้อ
นี่กระไดจักบอกหยังดอกเว้ยฮะ
พ่อพ่อ อย่าเอาเถ่าๆมันบ่มาก
ฮะ
เอานุ่มๆก็ไปเอกบัตรพระเอกสาวหน่อยแม่
โอ้เอาแบบวัยรุ่นเลย
เอาหนาวรอๆมาให้มึง
เอามาบักลามาลูกมามาเออลูกหลามา
ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ตามด้วย
เอารอๆได้ไหมพ่อ โอ้ยขอได้เสียงคอยแหบ
แล้วก็ตามด้วยโก้ค่ะ
พระเจ้าลูกเบิ่งเนี่ย
อันนี้คือส่งประจำวันแม่ติ๋มเนาะ
เขาเบิ่งไปเอง
ตามด้วยโก้ค่ะ กับบักกิฟค่ะ
สั่นแล้วว่าตั้งแต่พอล่ำกินใบกระท่อมกินใบกระท่อมไหลเจ้าของกินใบหยังบู้บัดนี้
โอ้ย โอ้ยอีพ่อ
มันหลอนที่ละบัดนี้
มันว่าได้หรอกว้าย
ปักไปเลยค่ะ
โอ้ยลูกหลานก็ได้ความได้ไก่เด้อปูเด้อยาเอ้ย ไอ้เพิ่งไอ้ผ้าบ่จะหลอกตัวหายแวบไปอยู่พุ่นเลย
คุณหมอคุณหมอมาเอาไปจากบ้านมันไปเรากินมันหลุดแล้วนี่
พญายุทธผีหลอกแม่นั่นแม่
ไม่ใช่ด้วยนี่
ลูกห่างเจ้านั่นแม่ทองขี้โพใหญ่
ฮะ
นั่นแม่ เขาสิง
ปักไปเลยค่ะ
ฮะ
ไปเลยค่ะ
อุ้ยสังกาถาม
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะสิบสามนาทีค่ะ
เออคนอยู่ที่นี่
ถือว่าช้าอยู่นะคะเพราะว่าแม่ติ๋มก็
โอ้ ห่วยกลัวมันเขาปิ้งนกกระทาบ่สุกไหม
ค่าเล็บเราเล็บยาว มันเห็นยากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
คนแบบจะเหลือบ่คือคน
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ